พี่น้อง โอ้ โอ้ มา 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 ของแซ่บครับ โอ้ แจ่วครับ แจ่ว โอ้ มา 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 โอ้ ขออนุญาตแก้คาวครับพี่น้อง โบกหนึ่งครับ มา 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 อู้ มา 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 พี่น้อง อื้อหือ เอามาพี่น้อง บางคนเอาไปป่นนะครับ ตำแจ่วเลยครับ มา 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 หอมอยู่ในปะเลยครับ กับแจ่วบอง เมนูหากินยากครับ เอาไปตำเสื้อหมูมงก็แซ่บครับอันนี้ รสชาติอีบก เอาน้ำมาเฮ้อเนี่ย ตามน้ำกินมาเฮ้อเนี่ย อันนี้เขาเจียว โอ้ ตัวนี้ ปีละเทื่อครับ จักจั่นครับ เขาสิเอาตังเหนียวไปติดเอานะครับเนี่ย บางคนก็เอาไปป่นครับ บางคนก็เอาไปตำเสื้อมะม่วง นี่กินดิบก็ได้แบบนี้เลยครับ ที่เหลือก็เอาไปป่นครับพี่น้องมาเนี่ย อิ่มแล้วครับอันนี้ โอ้ อิ่มครับพี่น้องนี่ โอ้ สุดยอดครับ แซ่บครับ เมนูจักจั่นครับ ปีละเทื่อ เดี๋ยวนี้จะเอาไปป่นครับ ตำใส่มะม่วงก็ได้ อันนี้เขาไปติดนำต้นจิกนะครับ ปีละเทื่อสิได้ อันนี้บ่งบอกถึงว่าสิเข้าฤดูแล้งแล้วครับ บัดนี้มีจักจั่นหลายแล้วบัดนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สุดท้ายให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนครับ อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ